แต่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 
สวัสดีทุกคนวันนี้น้องปกรณ์อยู่ที่ Jolly Day Fun Planet มาเล่นเกมสนุกสนุกกันไปลุย
โอ้เป็นน้ำพุ่ง ยิงให้โดนว้าวโอ้โอ้โอ้ นี่โอ้ยน้ำพุ่งมาเต็มแล้ว นี่นี่โอ้โหโอ้โหโอ้โหจริงจังมากครับจริงจังมากครับ จริงจังมากดูดูดู โอ้โหเป็นน้ำพุ่งไป ปลายิงครับ เออเออโยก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  เรียนแล้วไป หมุนหมุนจับบอสจับบอสหมุนมาแล้วหมุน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  ยิงกดยิงกดยิงตรงนี้ ปุ้งได้แล้วหมุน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 มาแล้ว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 หมุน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 แล้วก็ต้องหมุนหลุดอีกแล้ว ยิงมาได้แล้วแล้วแล้วหมุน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  หลุดเอายิง หมุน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 มาได้โอ้โอ้จะหลุดแล้วจะหลุดแล้วหลุดแล้วโอ้หลุดอีกแล้ว เอากดปึ้งแม่ช่วยหมุนแม่ช่วยหมุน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 ได้ได้ได้ หมุนหมุนโอ้หมุนหมุนหมุนต้องหมุน หลุดอีก
ไปเลย
ไปยิง หมุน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 กลับมาแล้วมันไม่มาแล้วจะได้ไหมจะได้ไหมอ๋อเชือกขาด ยิงไปหมุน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 อย่าดิ้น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 อ๋อขาดอีกแล้วจับอีกไป บอสบอสบอสช็อตช็อต แล้วก็ช็อตด้วยยา ว้าว ว้าวกดอีกไปบุ้ม ได้อีกแล้วได้อีกแล้วหมุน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  ช็อตช็อตช็อต อ๋อขาดปุ่มจับหมูทอง ช็อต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 หมุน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 ดิ้นมัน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 ดิ้น มันดิ้นมันดิ้นมันดิ้นอ๋อหลุดตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่มาเร็ว ตัวใหญ่มา ช็อตช็อต ช็อตช็อต ไม่โดนสักตัวเลยได้แล้วมาแล้ว โอ้โหดิ้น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  ดิ้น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 ยาขาด นี่เลยตัวใหญ่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่ช็อตช็อตสวิตช็อตช็อต ช็อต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 โอ้ หมดแล้ว ตึงทุบข้างๆนี่ตึงตึง ไปแม่ช่วยแม่ช่วย เย้ เจ๊เจ๊ หมดเวลาเบาๆลูก หมดเวลา เดี๋ยวเราเอาสติกเกอร์เดี๋ยวจะมีสติกเกอร์ออกมาด้วยนะนี่มาแล้วมาแล้ว ว้าวนี่เก็บสติกเกอร์ ชนชนว้า ตุ้ม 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 โอ้ย รอบปุ้ง น้องเก็บน้องเก็บเชอรี่เก็บเชอรี่ขับเก็บเชอรี่โอ้โยกโยกโยกขับตรงๆมั่งขับตรงๆมั่ง โอ้ โอ้ยชนอะไรอ่ะโอ้ไวไวไวเลย ขับมาเก็บลูกระเบิดด้วยขับมาเก็บลูกระเบิดด้วยขับให้เสร็จขับให้เสร็จ ขับเลยขับเลยโอ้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 ปุ้ง จบแล้วชนเลยตาย ไดโนเสาร์อยู่ข้างบน นี่ไงเป็นปึกเลยอันเนี้ยแล้วก็ เนี่ยของเรามีนิดเดียวเองเดี๋ยวของเราทำมั่ง
น้องปกรณ์เล่นเกมหมดไปหลายเหรียญเลยนะครับ ไว้เพื่อนๆมาเล่นด้วยกันนะครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามให้น้องปกรณ์ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะ รอดูคลิปหน้าด้วยนะ บ๊ายบาย